คลิปนี้เราจะเอามอเตอร์ไซค์ ข้ามโปนะครับ ที่ปากนายข้ามมายังอุตรดิตถ์นะครับ เรามาจาก จังหวัดน่านนะครับจะเอามอเตอร์ไซค์ข้ามไปที่ ฝั่งอุตรดิตถ์แล้วก็วิ่งต่อไปที่ เพชรบูรณ์นะครับ ค้างแรมกันที่ ภูทับเบิกนะครับ ขี่มาให้เราปัก หมุดมาตาม จี พี เอส นะครับแล้วก็ ผ่านป้ายขับมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเขามีท่าลงโป๊ะอีกห้าร้อยเมตรนะครับ จี พี เอส ก็จะพามาไม่ถูกนะครับมาถึงแค่ตรงป้ายแล้วก็ ให้อ่านป้ายเอานะครับแล้วก็ขี่ลงมาเรื่อยๆนะครับ เป็นทางคอนกรีตนะครับขี่ลงมา มอเตอร์ไซค์เล็กกับบิ๊กไบค์ ราคาจะต่างกันนะครับ แต่ของผมเนี่ย ถ้าเอาข้ามโป๊ะเขาตีเป็นบิ๊กไบค์ตลอดเลย ซีซีไม่ถึงนะครับแต่เขาตีเป็นบิ๊กไบค์ เห็นคันใหญ่นะครับเห็นแบกของมาเยอะนะครับ มันก็เลยจะเป็นคันใหญ่นะครับ ขึ้นตรงไหนพี่เอส เขาขึ้นกันตรงไหน จอดก่อนนะ <laughs> ทำไมเขาทาแป้งกันนะ กันแดดนะ ไปครับ เขาบอกว่าเพิ่งออกไปเมื่อกี้ พี่จอดได้ไหมล่ะ ไปครับ เรา จะเอามอไซค์ข้ามแพนะครับ จอดด้านข้างใช่ไหมครับผม ครับผม